มูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาทเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปลานะคะ พบกับปลาอีกเช่นเคยค่ะ ที่ศูนย์การค้า FuturePark และสเปลนั่นเองค่ะ แน่นอนวันนี้มาแบบไม่ธรรมดาค่ะ เพราะที่นี่คือ The Unlimited Lifestyle Shopping Park โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ที่ศูนย์การค้าเขาจัดแคมเปญ Gala Sale มหกรรมช็อปมันใจกลางปีลดสูงสุด 70% เลย มาในคอนเซปต์ Non-Stop Shopping ช็อปแรงไม่หยุดลุ้นลดทุกวันใครที่เป็นสายช็อปนะคะ ห้ามพลาด แต่จะช็อปคนเดียวก็กลัวจะเหงานะคะ วันนี้ก็เลยชวนเพื่อนมาช้อปปิ้งด้วยกันค่ะตะแดน
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ วันนี้ขอเป็นนักช็อปเลือกแจมด้วยอีกคนนะคะ
ได้เลยถ้างั้นรีบไปช็อปกันดีกว่า
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยววันนี้เรามี mission กันด้วยค่ะ
ภารกิจวันนี้ช้อปปิ้งสไตล์ตัวมัม ใครช็อปได้ถูกที่สุดเป็นผู้ชนะไปเลย
Mission ง่ายมาก บอกเลยว่าตัวแม่แบบปลาไม่พลาดแน่นอน
ถ้าป่าตัวแม่นุ่นก็ตัวมัมเหมือนกันศึกครั้งนี้สู้ตายค่ะ
ได้เลยถ้างั้นไปช็อปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
เริ่มจากช็อปเสื้อผ้าก่อนเลยค่ะ ไปกันได้ของมาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะก็คือใบเสร็จที่เราจะเอาไปแลกรับของรางวัลนะคะ มูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาทเลยค่ะ
แค่500 บาทก็ได้ลุ้นรับสิทธิ์แล้วนะคะ
โอ้โห แค่ 500 บาทเองเหรอ จุดแลกรับคูปองก็ตามนี้เลยนะคะ ว่าแล้วนะคะ ก็ขอตัวรีบไปช็อปก่อนดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ภารกิจยังไม่เสร็จได้เสื้อผ้ามาแล้ว เหลือเครื่องประดับ เดี๋ยวเราไปช็อปกันต่อดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ เป็นไงแกวันนี้ช็อปไปเท่าไหร่ล่ะ
ฉันเหรอช็อปไปแค่หมื่นต้นๆเอง
ของฉันช็อปไปตั้ง15,000แน่
ไม่เป็นไรนะแกไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะว่าทุกการช็อปตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปเนี่ย แกก็มีสิทธิ์ลุ้นรถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอแล้ว และยิ่งกว่านั้นนะ ถ้าแกช็อป 1,000 บาทขึ้นไปนะ แกได้สิทธิ์ลุ้นรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วยนะ BYD เลย แล้วก็ยังมีรวมของรางวัลอีกมากมายมูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียว
หุยคุ้มสิยิ่งกว่าคุ้มอีกอะ
ใช่แล้ว ถ้างั้นเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวไปแลกคูปองลุ้นรางวัลก่อนนะ ถ้างั้นไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ